ทีเด็ดฟุตบอลประจำคืนวันพฤหัสที่ แปด มิถุนายนนะผมก็ค่ำคืนนี้นะครับมีฟุตบอลที่น่าสนใจหนึ่งคู่เป็นบอล อ่าฮอลแลนด์รอบเพลย์ออฟนะครับคู่ระหว่างสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมนะครับจะเจอกับทางด้านของทเวนเต้นะครับ คู่นี้นะครับมาดูฟอร์มการเล่นกันหน่อยนะกันนะผมนะฟอร์มการเล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้านะครับผลงาน หก เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ สาม แล้วแพ้ สอง และเสมอไป หนึ่งนะครับโดยรวมเนี่ยฟอร์มอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งของทเวนเต้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะผมเพราะว่าตลอด หก เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฟอร์มหลังดีมากสำหรับทางฝั่งของทเวนเต้ผู้มาเยือนวันนี้นะครับคู่นี้เคยเจอมาทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมนะครับเจอกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับส่วนไป สิบ ครั้งแล้วก็เป็นทเวนเต้ที่ชนะไป ยี่สิบสาม ครั้งแพ้กับเจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมไป สิบเอ็ด ครั้งนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเคยชนะสูงสุดอยู่ที่ ห้า ประตูต่อหนึ่งผมยิงไปทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบห้า ประตูจาก สี่สิบสี่ เกมที่เจอกันนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ประตูนะครับชนะสูงสุดอยู่ที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ผมเฉลี่ยในการทำประตูนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ค่อนข้างสูงนะครับ คู่นี้นะครับวันนี้จะเริ่มในบ้านของทางฝั่งสปาร์ต้านะครับคู่นี้เจอกัน โดยรวมหกเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งของสปาร์ต้าที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับก็ขอให้ผมเป็นทางเฟนเต้นะครับ เพราะว่าชนะไปสามที่เหลือเป็นเสมอกันผมมีชนะ สองหนึ่ง นะครับ สองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันในวันที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ส่วนที่ สาม ประตูต่อสามในบ้านของทเวนเต้นะครับ วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของสปาร์ต้ากันบ้างนะครับก็ต้องมาดูว่าฟอร์มในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยของแต่ละทีมเป็นไงกันบ้างนะครับ อย่างทางฝั่งของสปาร์ต้าในเกมล่าสุดนะครับพวกเขา อ่าแพ้กับอูเทคครับผมที่ เดี๋ยวผมดูผิดหรือเปล่าวะ อ่าผมแพ้อูเทคไป สองหนึ่ง นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนะครับในเกมล่าสุดนะครับ พวกเขานี่ชนะทางฝั่งเฮเรวินไม่ได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผมชนะอ่าเจอสองเกมนะครับยิงไป หก เสียไปหนึ่งนะครับชนะอาแจก สามหนึ่ง ชนะวันไว้ ห้าศูนย์ เจอกับไนเมเกน สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะทางฝั่งของเอเมนด้วยนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะครับฟอร์มดีมากสำหรับทางฝั่งของผู้มาเยือนวันนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของอัตราเฉลี่ยในการทำประตูกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าบอลคู่นี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยอัตราการทำประตูอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทางฝั่งของอ่าสปาร์ต้านะครับ เจ้าบ้านวันนี้เนี่ยอัตราการทำประตูอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งของ อ่าทเวนเต้นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอกาสใน full time ในการจบเวลาเนี่ยสองลูกครึ่งนะครับมีค่อนข้างสูงเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของแคปของค่ำคืนนี้กันบ้างผมว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับในค่ำคืนนี้ที่เปิดมานะครับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็หน้าบอลอยู่ให้เทวนเต้นะผมเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ครึ่งลูกนะครับน้ำกับน้ำดำเท่ากันนะครับก็ คู่นี้นะครับ ผมค่อนข้างชอบอ่าเจ้าบ้านนะครับถึงแม้ว่า แฮนดิแคปนี้เปิดมามันค่อนข้างต่ำแล้วก็ในช่วงหลังที่เจอกันนะครับในเกมล่าสุดก็เสมอที่สามประตูต่อสามใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมวันนี้เนี่ยมันเป็นรอบเพย์ออฟเนี่ยผมมีความสำคัญอย่างมากกับทั้งสองทีมนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของสปาร์ต้าร็อตเตอร์ดัมนะครับแต่ผมว่าเทวนเต้เนี่ย ก็มีดีพอนะครับ คือบอลแบบนี้นะครับโอกาสที่จะจบ อ่าลูกเดียวนะครับผมหรือสองลูกผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับ ก็ผมว่า สองลูกยืนพื้นผมลงลูกที่สามกินเต็มได้เลยนะครับ คนนี้แนะนำได้เป็นสองหน้านะครับให้ต่อนะครับผมให้ต่อเจ้าบ้านนะครับ ต่อเจ้าบ้านไปนะที่เทวนเต้นะครับ ในราคาในแคป ครึ่งเม็ดแล้วก็บวกครับผม over rate ไปด้วยนะครับ over ที่อ่าสองจุด ทับสามนะครับผมก็คือสองลูกทับสามนะครับประมาณนี้อันนี้คือแนวทางในค่ำคืนนี้ของผมนะครับวันนี้เหมือนเดิมนะผมมีสองคู่ให้เหมือนเดิมนะครับก็แบ่งแยกเป็นคลิปละคู่แล้วกันนะครับ หากคุณผู้ชมที่ผ่านเข้ามาแล้วผมชื่นชอบในการวิเคราะห์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้หนักๆทางฝั่งของเวสต์แฮมไปนะผมก็ ดีใจกับน้องหมอด้วยผมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกได้แล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับทีมจากอังกฤษนะผมชนะไปสองประตูต่อหนึ่งต่อฟิออเรนติน่านะครับ ขึ้นนำก่อนด้วยผมก็โดนตีเสมอหลังจากนั้นก็ ปิดจ็อบได้ สองหนึ่ง สุดยอดมากเลยครับผมกับโอเว่นนะครับผมยิงปิดท้ายให้เวสต์แฮมนะครับแล้วก็ อ่า เดี๋ยวไม่กี่วันก็มีนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ต้องมาติดตามกันว่า สุดท้ายแล้วซิตี้จะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดเมย์ผมด้วยครับผมผมผิดพลาดตรงไหนก็สามารถเป็นติชมกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ